สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguyเมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะ เหนื่อยใจกับเจ้าของค่ะ เพราะว่าติดอ่างติดอ่างตอนนี้พยายามจะฝึกเว้าพยายามสิหัดเว้าให้มันคล่องเนาะค่ะเนาะโอ้ยเมื่อยสู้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 เพราะว่าก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆหลายๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ Wilaiguyเนาะค่ะเนาะอ่า ฟิตอัพฟิตอัพพยายามจะหัดเว้า <laughs> พยายามจะฝึกเว้าเนาะค่ะเนาะฝึกเว้า <laughs> บางเทื่ออาจจะคิดว่าตัวเองนี่เกร็งเกินไปหรือเปล่าเวลาบางเทื่อ Wilaiguyนี่สิเกร็ง Wilaiguyก็สิเลยเว้าคัดๆของๆบางเทื่อเหนื่อยบางเทื่อเหนื่อยนำอีกอย่างหนึ่งเหนื่อยดุค่ะพี่น้องคะเหนื่อยดุอาการเหนื่อยนี่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกค่ะแต่ละมื้อก็เฮ็ด YouTube นี่ล่ะงานบ้านก็บ่ค่อยหยังหลายเฮ็ดนั่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็เซาแล้วก็เฮ็ด YouTube แต่ว่ามันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยมันบ่ฮู้มันมันเหนื่อยง่ายเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ขอฝากนะคะขอฝากช่องนางลิกันทลักษ์ด้วยนะคะขอฝากช่องของน้องนางลินำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าน้องนางลิเพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะเนาะไผที่บ่ฮู้จักก็พิมพ์คำว่านางลิกันทลักษ์ไปให้กำลังใจน้องเพิ่นได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นป่วยค่ะตอนนี้หายใจบ่ค่อยสะดวกมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะก็ขอฝากฝากให้ไปให้กำลังใจน้องเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับน้องนางลิกันทลักษ์เนาะค่ะเนาะก็มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะก็ Wilaiguyก็สิมาต่อจากตอนที่แล้วเนาะค่ะเนาะเรื่องผู้ชายเจ้าชู้นะคะเรื่องผู้ชายเจ้าชู้การที่ว่า Wilaiguyเอาเรื่องของผู้ชายเจ้าชู้มาเว้านี่ Wilaiguyบ่ได้เว้าทุกคนนะคะย้ำว่าบ่ได้ว่าทุกคนแล้วก็บ่ได้ว่าตัวเองดีแล้วเอาเรื่องของของคนอื่นมาเว้า Wilaiguyบ่แม่นคนที่เป็นแม่พระบ่แม่นเป็นคนที่แม่ชีเนาะค่ะนะ <laughs> สินั่งท่าให้ผู้ชายมันเฮ็ดอยู่ฝ่ายเดียวก็บ่แม่นเด้อค่ะ Wilaiguyก็บ่แม่นคนจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ชายมันถิ่มข้อยก็หาใหม่ข้อยก็เป็นคนจั่งซั้นแหละค่ะเออจั่งซั้นเลยเอาจั่งซั้นเลย Wilaiguyเนาะ Wilaiguyก็เป็นจั่งซั้นเพราะข้อยบ่ได้มาอยากนั่งเศร้านั่งเศร้านั่งเหงาใช้เวลาดนคันข้อยฮักใจเดียวใจเดียวเต็มที่อยู่ผู้เดียวข้อยก็สิเสียใจความเสียใจมันก็สิหนักเนาะค่ะเนาะนี่คือเคล็ดลับของข้อยใครอยากเอาไปทำตามก็ตามสบายเลยนะคะ <laughs> แต่ไผคิดว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดีก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องเฮ็ดตามแต่ว่าไผคิดว่าการเพราะว่า Wilaiguyคิดว่าการที่ Wilaiguyสิเฮ็ดจั่งซี้ข้อยเอาเจ้าบ่เอาข้อยข้อยก็ไปมีคนอื่นได้เจ้าไปมีคนอื่นข้อยก็ไปมีคนอื่นได้ถ้าเจ้ารับบ่ได้ก็แล้วแต่เจ้าประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นเลยเออจั่งซั้นแหละ ก็ นั่นแหละก็มาเข้าเรื่องค่ะจากผู้ชายคนนี้ตอนตอนที่แล้วเนาะค่ะเนาะ พอ Wilaiguy จับ พอ Wilaiguy จับได้ก็ Wilaiguy ก็ยอมเขาแหละค่ะยอมเขายอมเขาทุกยอมเขาที่ให้เขาให้เขาเฮ็ด เวลาเขาต้องการข่อยข่อยก็กลับไปหาเขาเวลาเขา บ่ต้องการข่อย ข่อยก็ไปอยู่ทางอื่นอย่างประมาณนี้แต่ ข่อยก็บ่ได้ยอมข่อยก็บ่ได้ยอมเป็นแม่พระ โง่ต่อๆไปเรื่อยๆข่อยก็เริ่มข่อยก็มาเจอแฟนข่อยเนาะ ที่ว่าบอกให้ฟังไปและอ่าก่อนหน้านี้แล้วเนาะค่ะเนาะก็มาเจอกับแฟนข่อย ข่อยก็ไปเที่ยวไปหยังกับแฟนข่อยแหละค่ะไอ้เพิ่นก็ข่อยก็ตอนนั้นข่อยก็เอาโทรศัพท์ไปคืนเพิ่น เพิ่นก็คิดว่าเฮานี่สิไปหาเพิ่น ข่อยก็บ่กลับไปแล้วค่ะข่อยบ่กลับไปแล้วเพราะว่า ข่อยเจอคนที่ข่อยฮักแล้ว เจอคนที่ดีกว่าเป็นหยังข่อยสิต้องไปกลับไปกลับไปแล้วพอเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเพิ่นตอนนั้นก็ข่อยสิกลับไปหาแฟนคนเก่าเพิ่นก็โทรมาตามข่อยข่อยก็เออกลับไปเพราะข่อยคิดว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นก็คบนำข่อยต่อไปไอ้คนเจ้าชู้นั่นแหละ แต่กลับกลายเป็นว่าเพิ่นต้องการแค่ให้เฮากลับมาคือบ่ต้องการให้เฮานี่ คือหวงกลางอะ หวงกลาง คันเฮาไปมีคนอื่นก็คือสิตามเฮาฮู้ว่าจะได้เฮาก็ต้องกลับมา จนแฟนคนเก่าคนนั้นก็ได้เลิกกับข่อยไปค่ะเลิกกับข่อยไปบ่ติดต่อกันอีกเลยหลังจากนั้นเพราะว่า ข่อยก็กลับมาข่อยก็บอกบอกเพิ่นแล้วข่อยก็กลับมาหลังจากนั้นข่อยก็ บ่ได้เจอเพิ่นอีกเลยเพิ่นก็บ่มาหาข่อยอีกเลย แล้วกับผู้ชายคนนี้พอข่อยบ่มีไผก็เริ่มเฮ็ดอีกค่ะเริ่มเฮ็ดอีกก็ไปหาผู้หญิงอีกจักผู้หญิงจักคนบ่ฮู้ดอกค่ะบ่ฮู้ จักไผแน่มาด่าข่อยข่อยก็ยอม มาด่าข่อยก็ยอม ด่าทางที่มาด่าข่อยบ่ให้ข่อยคบกับผู้บ่าวข่อยข่อยก็ยอมเออตอนนั้นหลังจากที่ข่อยเจอกับแฟนข่อยคนนี้ข่อยก็บ่ได้ยอมแล้วค่ะเพราะว่าข่อยเจอคนที่ข่อยฮักแล้วข่อยคิดว่าข่อยฮักแล้วข่อยตอนนั้น นี่แหละคนมันจะเจอกันเนาะค่ะเนาะคนมันจะเจอเจอกัน จังไดมันก็เจอมันจะได้มาอยู่นำกันจังซี่จังไดมันก็ได้อยู่ พรหมลิขิต <laughs> พรหมลิขิตแม่นอยู่บ่ บัดนี้ ก็ Wilaiguy ก็มาคบกับแฟนคนนี้เนาะ ก็น่าสงสารมีผู้หญิง Wilaiguy ก็ไปนั่งดื่มไปหยังสิแล้วก็ไปเจอผู้หญิงทำงานเนาะ ผู้สาวเพิ่นแหละ Wilaiguy ก็จำบ่ได้ดอกไผแน่ก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผ Wilaiguy จำเพิ่นบ่ได้ดอกแต่เพิ่นย่างมาหา Wilaiguy ค่ะ ย่างมาหา Wilaiguy ว่า อุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นต้องรับผิดชอบลูกเพิ่นจังซั่นจั่งซี้แต่อยู่กับคนนี้ เพิ่นแบบว่าเพิ่นต้องมาจ่ายค่านั้นจ่ายค่านี้ค่านี้ค่านั้นข้อยก็อืมข้อยก็ฟังข้อยก็อืมจะเสียข้อยว่าจั่งใดข้อยสงสารข้อยก็สงสารข้อยก็เลยว่าเขาก็เป็นจั่งซี้ล่ะข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ข้อยก็บ่ได้เว้าหยังหลายเด้อค่ะข้อยบ่เว้าหยังหลาย เพราะว่าไอ้ตอนที่ผู้หญิงแต่ละคนอยากได้ข้อยบ่ได้สมน้ำหน้าข้อยก็สงสาร เพิ่นมาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาบอกว่าเพิ่นก็มีลูกต้องรับผิดชอบ แต่เพิ่นต้องมาจ่ายนั่นจ่ายนี่ผู้เดียว ก็แต่ละคนคิดเห็นข่อยตอนนั้นบ่ข่อยก็ยอมทุกสิ่งทุกอย่างข่อยบ่ได้มีลูกต้องรับผิดชอบข่อยต้องการแค่ผู้ชายคนนี้ ไผก็มาด่าข่อยไผก็อยากมามาได้ผู้ชายคนนี้นักหนาบ่แม่นติ ก็อยากได้แล้วคันเจ้าอยากได้แล้วจะได้ไปแล้ว เจ้าก็อยู่นำกันไป นี่แหละ เขาเรียกว่ากรรมเวรซ้ำซ้อนหรือเปล่า ข่อยไปเฮ็ดกับคนอื่น แล้วคนอื่นมาเฮ็ดกับข่อย เขาก็โดนคือกันนำข่อย นี่แหละอยากฝากไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าอย่าหาเฮ็ด <laughs> ไผแต่อยากได้ผัวคนอื่น อยากได้สามีแฟนหรือคนอื่นนี่ก็อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะ อย่าหาเฮ็ด เวรกรรมมันมีจริง เนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ได้ ก็บ่แม่นบ่ได้ถ้าบ่ได้ผัวก็อยู่ผู้เดียวซะ นี่แหละถึงผัวข่อยเนี่ยคันสิเป็นจังซั่นสิเป็นแรดสิเป็นแรดข่อยก็ ถ้าบ่ได้เจอคนที่ดีในอนาคตบ่อยากว่าไว้ดอกค่ะบ่อยากว่าไว้เพื่อเจอคนที่ฮักแล้วก็โอ้ยอยากไปอยู่นำเขาแฮงจังซั่นซี้เนาะเฮ็ดจั่งใดข่อยเฮ็ดจั่งใดอ๋อนั่นแหละก็สร้างปล่อยไป อนาคตก็คืออนาคต แต่ในตอนนี้ขณะนี้ข่อยก็คิดว่า ถ้าบ่ได้ข่อยก็ ในตอนนี้นะข่อยคิด ถ้าเรื่องผู้ชายนี่หมายถึงว่า บ่บ่ได้คิดน่ะค่ะเข้าใจบ่คะบ่ได้คิดบ่บ่ได้อยากคิดเลยอยากไปใช้ชีวิตอยากปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปซั่น ผู้ชายนี่คันเฮามีผู้ชายเฮาต้องมาดูแลได้เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากไปไสก็ไปไปคุยนำหมู่ไปนั่งกับหมู่จังซี่ด้นส่ำใดเฮาก็ได้นั่งเด้ แม่นบ่ถ้ามีผัวขึ้นมาปึ๊บ โทรมาแล้วเฮ็ดหยังจังซั่นซี้แต่แฟน Wilaiguyบ่บ่โทรดอกค่ะบ่โทรแต่ว่าเฮาก็ต้องรู้เวลากลับเนาะค่ะเนาะ เคยไปเฮาก็ต้องรู้เวลากลับแต่ข่อยเป็นคนที่ว่าค่ะได้ดื่มมาก็ไหลพุ่นละ แต่ว่าก็คือว่าแหละ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังดอกคือช่วงซี้ก็บ่ได้ไปก็อยู่จังซี้แหละอยู่อยู่ต่างอยู่ต่างประเทศอยู่จั่งซี้แหละค่ะอยู่อยู่ไปอยู่ ยิ่งโควิดก็ ยิ่งแบบว่าบ่ได้ไปไสเลยค่ะ Wilaiguyก็ บ่ค่อยอยากบ่บ่บ่ค่อยอยากออกไปไสนำแหละอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่มันก็บ่ค่อยได้มีหยังต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มันก็ยาวเลยล่ะค่ะขอฝากไว้นะคะขอฝากไว้ให้คิดเนาะค่ะเนาะให้คิดสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายเจ้าชู้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งถ้าเฮาสิคิดว่าอยากไปได้ผัวชาวบ้านเมียชาวเอ่อเมียชาวบ้านมาเป็นของเจ้าของระวังนะคะระวังเขาทำคืนนะคะเจ็บกว่าเดิมนะถ้าไม่มีเผื่อไว้คือ Wilaiguy เสียใจช้ำใจถึงขั้น อันเฮ็ดหยังตะของบ่ดีนะคะ อันนี้ซีเรียสเด้อค่ะซีเรียสบ่ได้เว้าหัวบ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ นี่แหละนี่แหละ พอก็ถิ่มมากก็คิดเสียใจ ก็คิดตอนเฮาไปเฮ็ดกับเขาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคิดกับเฮา ก็ กับแฟนคนนี้ก็ Wilaiguy ก็ทำใจไว้ตลอดเวลาแหละค่ะ ถึงเฮาสิบ่ได้ไปเอาของไผก็สร้างทำใจไว้ตลอดเวลาว่า ดีก็โชคดีไปเนาะค่ะ ก็อยู่นำกันไปให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งเพื่อจะไม่ได้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย